สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเย็นใกล้พระอาทิตย์ รับทิวไม้นะคะ ในยามใกล้อัสดงเต็มทนแล้วนะคะ ก็มาชมบรรยากาศในสวนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ได้ถากถางแถบทางนี้เตียนไปนะคะ ก็ยังเหลืออยู่อีกแถวเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้ถากนะคะ ยังไม่ได้ถางยังไม่ได้ตัดนะคะ นี่ก็คือในสวนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ แถบทางนี้ก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวแกงนะคะ เป็นมะพร้าวแกงที่เขาเรียกว่ามะพร้าวไฟนะคะ ก็เป็นมะพร้าว ที่ มี FC เอามาให้เขาบอกว่าเป็นมะพร้าวจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เป็นมะพร้าว เขาเรียกว่ากล้ามหนาคือเนื้อหนากะลาบางนะคะ ก็มีมา10 ต้น ก็พอดีเลยจ้างรถเขามาไถนะคะ เขาไม่เห็นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไถขึ้นไปสลายต้นนะคะ ก็เหลือไม่กี่ต้นนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นคุณลุงใจดีอยู่ต่างอำเภอนะคะ เขาบอกว่ามะพร้าวเขาลูกใหญ่มากๆ ก็เลย ให้ต้นมาปลูกนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะพร้าวของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ที่ปลูกไว้ก็ในรุ่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าสวนใหญ่อยู่ข้างหลังนู้นนะคะ ก็คือเป็นสวนมะพร้าว โดยตรงก็ปลูกไว้200 กว่าต้น ด้วงมะพร้าวลง เพียงเดือนเดียวนะคะ ก็สูญพันธุ์เลยนะคะ ยอดขด้วนลงหมดเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นพระอาทิตย์ทอแสงไหมคะ นี่ค่ะ ดวงกลมโตใช่นะคะกำลังจะ รับขอบฟ้าแล้วนะคะ กับบรรยากาศ ลมพัดเย็นๆอ่อนๆนะคะ ตอนนี้สวนเตียนก็ น่าเดินนะคะ นี่ค่ะ แถบทางนี้ก็บ้านไร่วังพยอมได้ตัดไปเมื่อเช้านะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แถบทางนี้ก็ยังเหลือข้างหน้านี้อีก ไม่มากเท่าไหร่นะคะ อีก 3-4 แถว ของไม้ป่านะคะ ก็จะเตียน ก็จะเป็นหญ้าที่รกนี่ก็คือหญ้ากินนีนะคะ เป็นหญ้าที่สำหรับไว้เลี้ยงวัว เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะเลี้ยงโคนมด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล้วยที่เขาเรียกว่า กล้วยน้ำว้ากับเขียวนะคะปลูกไว้ใช้ใบนะคะปลูกไว้ใกล้ๆกับถนนก็คืออยู่หลังร้านค้าของบ้านไร่วังพยอมนะคะที่ต้องรื้อออกนะคะ แล้วก็ กล้วยนี้ก็เลยปล่อย รกไปพักหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ถางให้เตียนก็กะว่าปีนี้จะทำให้เตียนตลอดนะคะ ก็จะให้ชมบรรยากาศ ใกล้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะนี่ค่ะ บรรยากาศของท้องทุ่งนะคะความแห้งแล้งก็เข้ามาเยือนแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะ ช่วง กลางกลางพฤษ กลางกลางมกรานะคะก็จะได้บรรยากาศแห้งแล้งส่วนแถบทางนี้ ยังไม่ได้ตัดนะคะก็ยังเหลืออยู่อีก 5แถวนะคะที่ยังเป็นป่ารกมากๆนะคะ ในระหว่างแถวไม้ป่าก็จะมีไม้ผลแซมไปด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะละกอนะคะส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น ไผ่ตรงลืมแล้งนะคะ ก็ปลูกเป็นแถวยาวไปเลยนะคะ ส่วนแถวนี้ก็เป็นมะขามนะคะเป็นมะขามที่เขาเรียกว่า มะขามกระดานหรือมะขามยักษ์ก็ไม่แน่ใจนะคะจำไม่ได้นะคะสับสนเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เห็นเป็นธงผูกแบบนี้นะคะปักไม้แล้วก็ผูกก็คือเป็นไม้ป่าที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกปีนี้นะคะ ช่วง ก็ไม่ถึงกับต้นปีนะคะเพราะปีนี้ฝนไม่ค่อยดีนะคะ ก็ปลูกเพิ่มใหม่อีก3แถวนะคะ ก็จะให้ดู คันไม้ป่านะคะอันนี้ก็ปลูกในเขตของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้สะเดานะคะเป็นสะเดาล้วนๆนะคะ ปลูกเพื่อกันสารเคมีเพื่อกันไฟ นี่ค่ะก็จะยาวไปสุดนู้นเลยนะคะ นะคะ ก็จะเป็นสะเดาล้วนๆนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่โคนต้นกันนะคะว่า ระยะเวลา2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปีนะคะสะเดาจะต้นโตขนาดไหนนะคะนี่ค่ะ สูงก็ประมาณ 3-4 เมตรนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นต้นสะเดานะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ เกือบจะเท่าโคนขาบ้านไร่วังพยอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ปลูกเกือบ3 ปีนะคะ นี่ค่ะ ก็เพิ่งมาถากถางนะคะ ถากถางแต่งกิ่งเพื่อไม่ให้เขาละนอนลงมานะคะ เดี๋ยวกิ่งไหนเองก็จะมาตัดใหม่แต่งใหม่นะคะ อันนี้ก็คือลิดกิ่งเล็กๆออกแล้วก็ หวดหญ้าข้างล่างออกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ ก็ จะระยะห่างแค่1 เมตรนะคะสำหรับ1ต้นนะคะ บางครั้งก็จะปลูกต้นคู่นะคะ ก็จะมีต้นคู่บ้างเดี่ยวบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ป่าไม้ที่สูงแล้วก็เริ่มร่มเย็นนะคะ อากาศก็จะดีขึ้นมานะคะ วันนี้ยังถากถางไม่เสร็จนะคะ ยังอยู่แถบทางนี้ก็ยังอยู่อีก5แถวนะคะ ที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็ยังอยู่อีก3แถวนะคะ ส่วนตรงนี้ยังเป็นที่ว่างที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ก็คือ ปล่อยให้หญ้าเขา รกและเราก็จะไถหมกกลบดินนะคะ หลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ทำ อะไรปลูกอะไรให้ เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าปลูกพืชเศรษฐกิจ ที่ตรงนี้คือเป็นที่ดินห่างนะคะ คือปลูกอะไรถ้าเป็นหน้าแล้งจะไม่ค่อยได้ผลนะคะ ถ้าหน้าฝนก็น้ำจะเอ่อขังพอหน้าแล้ง ดินก็จะแตกระแหง บางครั้งเราเดินไปนะคะในพื้นที่ ขาตกลงไปในร่องที่แตกระแหงนั้นเลยนะคะ ก็เคยมี อาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่เคยช่วยเหลือแล้วก็ จุนเจือบ้านไร่วังพยอมมาตลอดนะคะ ท่านก็ แนะนำว่าให้ปล่อยให้หญ้ารกแล้วก็ไถกลบ เพื่อเราจะได้ ใยของต้นพืช ที่จะไปทำยึดเหนี่ยวดินไม่ให้ดินแตกระแหงนะคะ ครั้งแรกเลยบ้านไร่วังพยอมก็ทำแถบนี้ก่อนนะคะ ทำอยู่3 ปีนะคะ คือปล่อยให้หญ้ารกแล้วก็ไถกลบไถกลบนะคะ ทุกปี มาปีนี้ดินไม่แตกระแหงแล้วนะคะ ก็ เลยมาลองทดลองปลูกไม้ป่าดูนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่า จะต่อท่อมาถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ในแถว3แถวนี้นะคะที่เป็นไม้ป่าปลูกใหม่ถ้าเราไม่ให้น้ำก็อาจจะไม่รอดนะคะ ถ้าเราให้น้ำ ก็รับรองว่าได้แน่นอนนะคะส่วนต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นประดู่หรือเปล่านะคะเพราะว่า เอามาปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะทำไมเขาโตจังเลยนะคะนี่ค่ะ สูงประมาณ2 เมตรได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแถบตรงนี้ก็ได้ถากถางไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังมีหลงอยู่อีก2แถวนะคะที่ยังไม่เสร็จ นี่คือชีวิต ชาวชนบทนะคะ ทำไร่ทำสวนนะคะ อยู่กับ ป่าไม้นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือต้นของ ต้นฝางนะคะนี่ค่ะลำต้นเขาจะมีหนามเล็กๆนะคะ เป็นหนามไม่ค่อยแหลมมากนะคะนี่ค่ะ ถ้าต้นเขาโต ประมาณสักเท่าน่องเราก็สามารถที่จะตัดเขาแล้วก็ ตัดเป็นท่อน ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วนะคะแล้วก็เจียกผ่า ให้เป็นชิ้นๆตากแดดให้แห้งแพ็คใส่ถุงขายจำหน่ายได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรที่บำรุงเลือดนะคะ บำรุงเลือดบำรุงโลหิต สำหรับคนที่เป็นโรคโลหิตจางนะคะสามารถที่จะใช้ ต้นนี้ได้เลยนะคะเพราะว่า ลูกสาวของบ้านไร่พยอมก็เมื่อตอนเล็กๆเขาเป็นนะคะเป็นจนเรียกว่า ถ้าเหนื่อยจะจัดเขาจะซีดไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วนะคะก็กินน้ำต้มฝางมาเรื่อยๆนะคะก็ไม่มีอันตรายใดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณ ที่บ้านไร่พยอมได้ ใช้อยู่นะคะ โคนต้นเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเพาะเมล็ด ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะคะ เมื่อ 2-3 วันก่อนก็มี FC ท่านหนึ่งนะคะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็สั่ง ต้น ไปปลูกนะคะแล้วก็บ้านไร่พยอมก็เลย เห็นว่าเขาชอบแล้วก็อยากได้จริงๆก็เลยแถม เมล็ดให้เขาไปด้วยนะคะ ส่วนแถวทางนี้ก็เป็นต้นมะยมทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นมะตูมนะคะเป็นมะตูมไทยนะคะนี่ค่ะ มะตูมไทยเขาจะมีหนามแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้3 ปีกว่าๆแล้วนะคะ สำหรับอันนี้ก็คือปลูกมานานแล้วนะคะ3 ปีกว่าๆแล้วนะคะนี่ค่ะ ต้นก็ สูงพอสมควรนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นลำดวนนะคะ ป่าคลุมซะ เหมือนจะไม่รอดเลยนะคะก็ดูระยะได้เลยนะคะปลูกระยะ3 ปีเหมือนกันนะคะต้นลำดวนยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ กับต้นมะตูมหรือว่าต้น ฝางเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะถ้าใครดูถึงท้ายคลิปนะคะช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมนะคะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะเขามีลูก เต็มต้นเลยนะคะ เมื่อเขาสุกแล้วจะเป็นสีแดงสดนะคะแต่กินแล้วเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมจำไม่ได้จริงๆนะคะว่าต้นเขาชื่ออะไรนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครดูถึงท้ายคลิปแล้วช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ